สวัสดีครับ นี่คือ insight News Podcast ฟันเปี้ยง บิ๊กแป๊ะ ปักหลักพลังประชารัฐ แย้มมือฟอร์มรัฐบาล รู้แล้วจะหนาว 28 พฤศจิกายน 2565 นายไพศาล พืชมงคล อดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ และนักกฎหมายโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กไพศาล พืชมงคล เกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองมีเนื้อหาดังนี้ แป๊ะจักรทิพย์ไม่ไปรวมไทยสร้างชาติ ไผ่แยกกอน้ำแยกสายปิดไว้ไม่ได้แล้ว เพราะเป็นเรื่องที่รู้กันทั่วไปดังนั้น จึงต้องสร้างกระแสแยกกันเดินรวมกันตี ป้องกันสสตีจากเพื่อสร้างความหวังว่ายังคงฐานะในการฟอร์มรัฐบาลต่อไป พรรคภูมิใจไทยกำลังเป็นสาวงามที่ทุกฝ่ายแย่งชิงเชิญชวนเข้าร่วมรัฐบาลหน้า ถึงกับมีคำมั่นสัญญาให้สนับสนุนลุงเป็นนายกจนครบ 8 ปี แล้วจะได้รับผลตอบแทนสนับสนุนน้าหนูเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป คำสัญญาลักษณะนี้ลุงป้อมทราบแล้วก็ส่ายหน้า เพราะเบื่อสัญญาแบบนี้เต็มทีแล้ว ล่าสุดจึงมีการเปิดข่าวแป๊ะจักรทิพย์จะไม่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพลังประชารัฐ โดยจะไปช่วยลุงให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อจนครบ 8 ปี แล้วก็จะได้สืบทอดสมบัติปู่โสมเป็นนายกรัฐมนตรีสืบไปทำให้สื่อมวลชนต้องสืบหาข่าวกันจ้าละวัน ไม่ต้องสืบหรอกแป๊ะจักรทิพย์ไม่ไปด้วยแน่นอน เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐ อย่างน้อยก็ไม่ต้องเสี่ยงเรื่องสสเขต 5% และคงอ่านได้ขาดว่าถึงชาติหน้าก็ยังไม่ถึงคิวเป็นรองนายกรัฐมนตรี ถ้ารู้ว่าใครเป็นมือฟอร์มรัฐบาลให้แป๊ะจักรทิพย์รู้แล้วจะหนาว ขอขอบคุณข้อมูลจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป สวัสดีครับ